สวัสดีค่ะมาพบกันกับพี่หน่อยคนเดิมนะจ๊ะพี่หน่อยร้านแบงค์โบราณกับตามรอยแบงค์โบราณค่ะอีกความประทับใจของหน่อยนะคะในทริปนี้ในทริปเที่ยววัดเข้าวังทุกท่านรู้ไหมคะว่า พระบรมสาทิสลักษณ์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยหลายๆท่านที่เราเห็นอยู่บนหลังธนบัตรบนรูปปั้นบนศาลต่างๆนานาที่เราเห็นพระพักตร์ของพระองค์ท่านน่ะมีประวัติความเป็นไปเป็นมายังไงหน่อยเพิ่งได้รู้ในคลิปนี้เองค่ะอยากรู้ไหมคะอยากรู้ไหมคะถ้าอยากรู้นะคะต้องตามหน่อยไปดูในคลิปเลยค่ะ อันนี้โดยคำถามของหน่อยนะคะเพราะหน่อยก็ไม่แน่ใจเราได้มาจากไหนมีภาพบันทึกไว้ว่าพระองค์หน้าตาเป็นยังไง
อ๋อภาพนี้เราได้รับ
ค่ะ
ความ อนุเคราะห์จากอาจารย์จากกรมศิลปากรนะครับเป็นผู้วาดนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในสมัยของพระองค์นะ
ค่ะ
ไม่มีกล้องถ่ายภาพนะครับสมัยโบราณไม่ก็ดูจากคำบันทึก
อืม
ของฝรั่งหรือพงศาวดารนะครับทีนี้มาถึงในสมัยของจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับท่านก็อยากจะฉลอง
อืม
กรุงธนบุรีนะครับก็โดยการจัดสร้าง
ค่ะ
พระบรมราชานุสาวรีย์ของพระองค์ท่าน
ครับ
ที่วงเวียนใหญ่
อืม
ครับ
นะครับ
อืม
ก็เลยให้ศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีท่าน
อืม
ออกแบบ พระพักตร์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมาทั้งหมด7แบบ
ครับ
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็ให้ประชาชนทั่วไปเนี่ย
ลงคะแนน
ลงคะแนนว่า ชอบพระพักตร์แบบไหน
แบบไหนอ๋อ
นะครับก็เลยเป็นต้นแบบที่วงเวียนใหญ่ขึ้นมานะครับแล้วเราก็ยึดพระพักตร์องค์นั้นเนี่ยเป็นต้นแบบในการวาด พระบรมสาทิสลักษณ์ของพระองค์มานะครับอันนี้ก็เป็น
อืม พระบรมสาอืม
เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับครับงั้นเดี๋ยวเชิญพี่หน่อยสักการะเลยนะครับ
อืม
วันนี้พี่หน่อยพา คุณผู้ชมถวายราชสักการะศาลสามจุดสำคัญเลยเนาะตั้งแต่พระบร่มราชานุสาวรีย์ริมน้ำศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินแล้วตรงจุดนี้เลยท้องพระโรงซึ่งเป็นสถานที่ประทับของพระองค์ในอดีต
ใช เป็นบุญมากเลยค่ะ
เป็นบุญมาก
เพราะหน่อยคิดอยู่อย่างหนึ่งว่าถ้าคิดที่จะทำ บอกต่อให้ความรู้เนาะ
ครับ
แล้วหน่อยก็ต้องได้รับสิ่งดีๆคือแบบนี้ได้รับอัตโนมัติเลย
ครับ
ดอกไม้ก็ เออฉันจะต้องเตรียมมา กี่พวงดีหรืออะไรทำไมเออฉันก็เตรียมมาครบนะ
หอมมากเลยอะถ้ากล้องบันทึกกลิ่นได้นี่กลิ่นหอมไป
หอม
<laughs> เป็นบุญมากเลยค่ะแล้วก็ขอบคุณทางวังเดิมที่ให้โอกาสหน่อยด้วย
ครับ ได้ครับยินดีครับยินดีครับจะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งแล้วกันนะครับ
ครับเชิญเลยครับ
เวลาถ้าสมมติว่ากรณีที่ท่านผู้ชมนะครับอยากจะเข้ามาชม โบราณสถานในพระราชวังเดิมนะครับก็ต้องทำจดหมายนะครับ ของส่วนองค์กรนะครับ
ครับ
ไปมาเป็นหมู่คณะนะครับเนื่องจากว่าเราอยู่ใน
ครับ
กองบัญชาการกองทัพเรือนะครับก็เลยต้องทำจดหมายขออนุญาตเข้ามาชมเป็นหมู่คณะ
ครับ ครับ
นะครับ ผ่านทางกรมกิจการพลเรือนทหารเรือ
ครับ
นะครับ ว่าแจ้ง จำนวนผู้ชมวันเวลานะครับเข้ามา เยี่ยมชมนะครับเราก็ จะ กำหนดวันไว้ให้นะครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่วิทยากรพานำชมในทุกๆโบราณสถานนะครับของพระราชวังเดิม
ครับ
นะครับแล้วก็ในส่วน จะมีเรียกว่าเป็นค่าบำรุงโบราณสถานแล้วกันนะครับก็ผู้ใหญ่100 บาทนะครับเด็ก50
ครับ
บาท
ครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นการช่วยๆกันบูรณะ
อ่า
แหล่งความรู้โบราณสถานที่ อยากจะสืบสานนะครับประวัติศาสตร์ในสมัยกรุงธนบุรีมูลนิธิอนุรักษ์โบราณสถานในพระราชวังเดิมก็อยากจะเป็นตัวแทนนะครับเผยแพร่แหล่งความรู้นะครับเรียกว่าเป็นจุดประวัติศาสตร์เล็กๆนะครับให้ประชาชนทั่วไปและก็ผู้ที่สนใจเข้ามาเยี่ยมชมเรานะครับเราก็ยินดีนะครับแล้วก็ในทุกๆปีนะครับในวันที่
ครับ
28 ธันวาคมเนี่ย ของทุกปีก็จะเป็นวันปราบดาภิเษกของ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทางมูลนิธินะครับร่วมกับกองทัพเรือก็จะ เปิดโบราณสถานพระราชวังเดิมให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยเข้ามาเยี่ยมชมโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเลย
ครับผม
นะครับในส่วนนี้ ก็จะอยู่ช่วงเดือนธันวาคมเราก็จะประชาสัมพันธ์ตามสื่อต่างๆหรือสื่อโซเชียลต่างๆนะครับอันนี้ก็ต้องท่านผู้ชมก็รอติดตามต่อไปเราก็จะแจ้งให้ทราบเป็นระยะระยะนะครับ
สำหรับหน่อยเป็นประวัติศาสตร์ที่สำคัญมากเป็นการกู้บ้านกู้เมืองไม่อย่างนั้นไม่มีเราในวันนี้เนาะ
ครับผม
พระบุญบารมีของพระองค์ท่านทำให้เราอยู่เย็นเป็นสุข อันนี้แหละมุมมองของหน่อยที่หน่อยอินกับประวัติศาสตร์และอินกับวังเดิมมากเลยต้องบอกไม่ได้ฉันต้องให้ความรู้เรื่องนี้อันเนี้ยหน่อยจะไป สิ่งที่มีอยู่ข้างในและสิ่งที่อยากจะบอกทุกท่านคือเราจะต้องเทิดทูนและบูชาพระองค์ท่าน ตลอดกาล
ครับ
ครับก็ขอบคุณพี่แชมป์นะคร
ขอบคุณครับยินดีครับ
ับขอบคุณครับ
เป็นยังไงบ้างคะกับคลิปตามรอยแบงค์โบราณกับคุณหน่อยร้านแบงค์โบราณเห็นไหมคะเห็นไหมคะประวัติศาสตร์ที่ซ่อนอยู่หลังธนบัตรทรงคุณค่าที่คุณคู่ควรมากเลยท่านใดนะคะอยากรู้เรื่องราวของธนบัตรฉบับไหน รุ่นอะไรเหรียญที่ระลึกเหรียญหมุนเวียนอะไรอยากให้หน่อยไปที่ไหนพิมพ์มาเลยค่ะคอมเมนต์มาเลยค่ะและอย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดหัวใจเป็นกำลังใจให้หน่อยร้านแบงค์โบราณด้วยนะจ๊ะแล้ววันนี้นะจ๊ะคุณหน่อยจะต้องลาไปก่อนอย่าลืมนะคะเห็นคุณหน่อยเมื่อไหร่ต้องกดแชร์กดแชร์นะคะหน่อยขอบคุณทุกท่านมากเลยที่ติดตามหน่อยและคอยเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยนะจ๊ะมาพบกันกับหน่อยในคลิปต่อๆไปนะคะวันนี้หน่อยขอตัวไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีค่ะบาย